วันนี้รสมือเมียพาลงใต้ อู้แกงกระดูกหมูหน่อเหลียง อู้ใบเหลียงผัดไข่ของโปรดคนใต้ชอบไตปลาแห้ง มีลูกอะไรเอ่ยลูกเนียงสด ทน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 วันนี้รสมือเมียพาลงใต้ อาจจะไม่ได้ใต้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าง แกงอันเนี้ยก็ไม่ได้ใช้แกงใต้เอาแกงที่เรามีก็คือพริกแกงแดงเมนูนี้มีชื่อว่าแกงกระดูกหมูลูกเหลียง ก็ลูกเหลียงอันเนี้ยก็ได้มาจากใต้นะครับเคยพยายามจะซื้อมาแล้วมาเพาะเองอ่ะเพื่อให้ รากมันงอกอ่ะแต่ก็ยุ่งพอสมควรโชคดีที่มีมิตรสหายนะส่งมาให้แบบงอกแล้ว กะทิ
เป็นพริกแกงแดงค่ะ อันนี้ไม่มีพริกแกงใต้เลย
ดูหมูนี่ตัวน้อย
อืม
ไม่หนักไม่ร่อน อย่างนี้
อืม กระดูก
ใส่น้ำต้มกระดูกตามลงไป
ให้น้ำมันท่วมหน่อย ใส่น้ำเยอะหน่อยได้เพราะเดี๋ยวเราตุ๋นกระดูกอีกแป๊บ อันนี้หน่อเหลียงเราได้มาหลายวันละดูมีดำๆบ้าง ปกติแกงใต้ก็จะไม่ค่อยใส่น้ำตาลมะพร้าวกันนะแต่ว่าวันนี้เป็นแกง
ตาม
พริกแกงแดงก็ใส่ น้ำปลา วันนี้แกงเราจะไม่ค่อยมันนัวแบบนั้นเพราะเราใส่กะทิน้อย
รอตุ๋นให้น้ำงวด ทำเป็นแกงแบบนี้อร่อยมากอันนี้เป็นใบเหลียงผัดไข่เวลาไปกินร้านใต้อะสั่งทุกครั้งเข้าครัวก็อยากจะทำเองพยายามหาใบเหลียงมาแต่บางทีก็เจอใบแก่พอผัดแล้วมันก็จะเหนียวใช่ไหมมันต้องใบอ่อนๆอย่างเงี้ยก็เลยคิดหาวิธีว่าจะทำยังไงที่จะใช้ใบแก่เอามาผัดให้อร่อยได้ก็เลยใช้วิธีนี้
ใบเหลียงมันจะมีใบแก่มันจะเหนียวใช่ไหม
อืม
ก็เลยคิดว่าเวลาเราเด็ดอะ เราแยกใบที่มันเข้มๆแก่ๆออกมาก่อนลวกมันนิดนึงก่อนแล้วก็ใบอ่อนไม่ต้องลวก
คือใบแก่ที่เอามาต้ม
อืมใบแก่ๆเสียดายมัน
มาลวก
อืม
ถ้าทำหั่นเลยมันก็จะแข็งๆ
คราวที่แล้วเหนียว
ระวัง
อันนี้ใบอ่อนๆ ใช่
หรือว่าใครที่มีวิธีอื่นๆแนะนำคอมเมนต์มาได้ ส่วนอันนี้ นี่ผักเหนาะกินพร้อมกับไตปลาแห้งนะจากนินสวน
ไตปลาแห้งนินสวน
กินกับผักเหนาะวันนี้นอกจากผักเหนาะธรรมดาธรรมดาทั่วไปที่หาได้ เรายังมีลูกเนียง ลูกเนียงแบบนี้ยังไม่ได้ต้มนะฮะเป็นลูกเนียงสด แล้วแต่ใครจะกินยังไง แต่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ จะได้กินง่ายๆนะครับ อือหือ ครับนุ่ม อืม ดิบๆครับมันๆ วันนี้ไม่มีข้าว เพราะเป็นมื้อกินกับ มาเรียงปลอดไข่ กินเปล่าก่อน อืมอร่อยเหมือนเดิม นี่กางกระดูกหมู หมูเกลียง กระดูกหมูเนี่ยร่วนมาก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ แยกส่วน ว่า เรา ต้มนานทำเป็นซุปก่อนแล้วก็ถึงค่อยมาแกงอีกที เจ้มจนต้องกินกันเนี่ยอืม อืม อืม ไตปลาแห้งอืม อืม อร่อยเนื้อปลาเน้นๆ ลูกเนียน แซ่บจริงไตปลาแห้ง คนที่ชอบความแซ่บไม่ควรพลาดนะ อืมเนี่ย อร่อย ที่ชอบสุดๆคือกระดูกหมูแบบร่วนๆแบบนี้เปื่อยๆ นี่แหละนี่แหละของเด็ด อืม รสมือเมียมือนี้ ร้อยจังหู้ ผู้กินกับ